สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกๆคนมารู้จักกับสารชนิดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสุขภาพ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยสัมผัสมันมาแล้ว โดยอาจจะไม่รู้ตัว ด้วยซ้ำว่าเคยสัมผัสมันไปนะครับ สารชนิดนี้ก็คือแร่ใยหิน หรือที่ภาษาอังกฤษของเราเรียกว่า Asbestos นั่นเอง แร่ใยหินนั่นมันเป็นแร่ที่มีการใช้มาอย่างยาวนานมากๆนะครับ เข้าสู่ร่างกายของคนเราด้วยการหายใจแล้วก็การกินเป็นหลัก แล้วมันก็ทำให้เกิดโรคปอด ที่ไม่สามารถรักษาได้ โรคมะเร็งปอด มะเร็งเยื่อหุ้มปอด และอื่นๆอีกมากมาย ที่สำคัญกว่ามันจะเกิดอาการเนี่ยใช้เวลาเป็น 10 ปีเลยทีเดียว โดยระยะแรกที่เราได้รับมันเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันจะไม่สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ ทีนี้ เนื่องจากมันมีอันตรายขนาดนี้เนี่ยนะครับ แล้วเราก็มีโอกาสที่จะสัมผัสมันได้ ผมก็เลยอยากจะมาเล่าลงรายละเอียดเลยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับ เราจะสัมผัสมันได้อย่างไร มีวิธีในการหลีกเลี่ยงอย่างไร รวมทั้งมันก่อโรคอะไรบ้างในรายละเอียดนะฮะ ที่สำคัญถ้าเรารู้แบบนี้ เราจะหลีกเลี่ยงและป้องกันตัวเองได้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็เลยจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับแร่ใยหินเราเรียกมันว่า Asbestos นะครับ มีส่วนประกอบหลักก็คือซิลิเกตนั่นเอง มันแยกเป็น 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกเราเรียกมันว่าแอมฟิโบนะครับ ซึ่งเป็นแร่ซิลิเกตที่มีการต่อกันเป็นสายโซ่ ประเภทที่ 2 ก็คือเซอร์เพนทีนที่มีแร่ซิลิเกตต่อกันเป็นแผ่นนะครับ ทั้ง 2 ชนิดเนี้ยนะฮะมีผลต่อสุขภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับ แร่ตัวแรกที่มีผลชัดเจนเลยก็คือตัวกลุ่มแอมฟิโบซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้ถูกยกเลิกการใช้ไปเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ดีมันก็ยังปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมจะได้กล่าวต่อไปว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ ส่วนชนิดที่ 2 หรือเซอร์เพนทีนมีชนิดย่อยๆ ลงไปอีกหลายชนิดนะครับ แต่ว่าตัวที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันก็คือตัวที่เราเรียกว่าคริสโซไทล์นะครับ ตัวนี้ก็มีปัญหาต่อสุขภาพเช่นกัน แล้วก็มีการพยายามรณรงค์เพื่อที่จะใช้สารอื่นมาทดแทนตัวนี้ เพราะว่ามันก่อให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพนะครับ ในประเทศไทยก็ยังมีการนำเข้าแร่ใยหินมาเป็นส่วนประกอบของสิ่งต่างๆ เช่นกัน ทีนี้เรารู้อย่างนี้ทำไมแร่ใยหินมันถึงถูกเอามาใช้ตั้งแต่แรกในเมื่อมันก่อให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแร่ใยหินเนี่ยมันเป็นแร่ที่มีความทนทานสูงมาก แข็งแกร่งนะครับ มีความยืดหยุ่นสูง เหนียว ทนทานนะครับ ทนแดด ทนฝน ทนสิ่งแวดล้อม ทนกรด ทนด่าง ทนไฟ เป็นฉนวนกันไฟฟ้าที่ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคแมลงอะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถทำลาย ไอ้ตัวแร่ใยหินนี้ได้ จึงทำให้มันเป็นวัสดุอย่างหนึ่งที่คนพยายามจะเอามาใช้เพื่อประโยชน์ต่างๆ มากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอามาสร้างเป็นเสื้อกันไฟ ฉนวนไฟฟ้า ฝ้าเพดาน กระเบื้องปูเพดาน ยางที่เอาไว้ปูพื้นนะครับ ท่อซีเมนต์หรือบางทีผสมเข้าไปในตัวปูนซีเมนต์เองเลยก็มีนะครับ พลาสติกชนิดต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้แร่ใยหินเช่นไอตัวที่เอาไว้กันแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ สามารถเอามาทำเป็นหม้อน้ำผ้าเบรก ผ้าคลัตช์เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะต้องเจอความร้อนสูง ก็เลยต้องใช้แร่ที่มีความทนทานต่อความร้อนสูงนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ทั่วๆไปเลยนะครับ ลองคิดดูนะฮะ ถ้าคุณอยู่ตรงสี่แยกที่มันมีการเบรกรถบ่อยๆเนี่ยนะครับ ตรงนั้นมีอะไรครับ ผ้าเบรกผ้าคลัตช์ที่ทำมาจากแร่ใยหิน ดังนั้นบริเวณสี่แยกเนี่ยก็จะมีแร่ใยหินที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศมากมายนะครับ หรืออาคารบ้านเรือนเก่าๆ ที่วัสดุก่อสร้างยังคงมีแร่ใยหินปนอยู่ เวลาที่วัสดุก่อสร้างเหล่านั้นมันเสื่อมเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับแร่ใยหินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แร่ใยหินเนี่ยตัวมันเองเนี่ยมันเป็นเส้นใยเล็กๆเลยนะครับ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แล้วเวลาสิ่งที่ใช้แร่ใยหินก่อสร้างมันแตกหักเนี่ยแร่ใยหินตัวนี้เนี่ยมันก็จะปลิวว่อนอยู่ในอากาศเลยครับ มันปลิวว่อนก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหายใจเอามันเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าหายใจมันเข้าไปแล้ว โดยที่มันจะไม่มีอาการอะไรเตือนเรานะครับ คนที่สัมผัสกับแร่ใยหินติดมาตามเสื้อ ถ้าเอากลับมาบ้าน คนที่บ้านก็มีโอกาสที่จะได้รับแร่ใยหินตัวนี้เข้าไปในร่างกาย อีกอย่างหนึ่งซึ่งสามารถทำให้แร่ใยหินมันเข้าสู่ร่างกายได้ก็คือการที่เรากินมันเข้าไปนั่นเองนะครับ โดยแร่ใยหินเนี่ยบางทีมันปนเปื้อนอยู่กับท่อซีเมนต์นะซึ่งถ้ามันท่อซีเมนต์เนี่ยเอาไว้ส่งน้ำต่างๆนะครับ มันก็มีโอกาสที่เวลาท่อมันเสื่อมนะไอตัวแร่ใยหินมันจะเข้าสู่น้ำแล้วก็เรากินเข้าไปอีกรอบหนึ่งแร่ใยหินตรงนี้เวลามันเข้าร่างกายของเราไปแล้วมันไปทำอะไรบ้าง เวลาที่เราสูดเอาแร่ใยหินเข้าไปในร่างกาย มันจะเข้าไปสู่ส่วนลึกของหลอดลมของเราเลย จนกระทั่งไปถึงบริเวณที่เป็นถุงลมของเรานะครับ ร่างกายของเราเนี่ยพยายามที่จะกำจัดมันทิ้งนะครับ เซลล์ภูมิคุ้มกันหลากหลายเลย โดยเฉพาะเซลล์ตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า macrophage นะครับ มันก็จะไปจับเอาแร่ใยหินเนี่ยพยายามย่อยทิ้ง แล้วก็เอาไปออกจากร่างกาย แต่อย่างที่บอกครับ แร่ใยหินเป็นแร่ที่มีความทนทานสูงมาก มีความแข็งแกร่ง ทนแดด ทนฝน ทนลม ทนสารเคมี ทนทุกอย่าง ร่างกายของเราก็เลยไม่สามารถกำจัดมันได้นะครับ พยายามทุกวิถีทางแล้วกำจัดมันไม่ได้ มันก็จะไปสะสมตามแหล่งต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำเหลืองของปอดนั่นก็คือบริเวณเยื่อหุ้มปอดนั่นเองนะครับ มันสะสมอย่างเงี้ยเป็นเวลาเป็น 10 ปีเลย ก็จะทำให้ก่อโรคต่างๆนะครับ โดยเวลาผ่านไป 10 ปีเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอหลังจากเกิดไอตัวเนี่ยมันก่อให้เกิดโรคในเยื่อหุ้มปอดเราโรคหนึ่งก็คือโรคที่เราเรียกว่า BAPE หรือ BAPE นะครับ มันย่อมาจากว่า benign asbestos pleural effusion ก็คือเป็นเยื่อหุ้มปอดอักเสบ มีน้ำอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับ และเกิดมาจากไอตัวแร่ใยหินหรือ asbestos นั่นเอง โรคนี้ยังถือว่าไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ แต่ว่าคนที่เป็นเนี่ยจะมีอาการเจ็บหน้าอกมากๆ มีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอด ไปเจาะออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะดีขึ้น แต่มันก็อาจจะเป็นใหม่ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะหมอปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่รู้จักแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ซักประวัติว่าเคยสัมผัสแร่ใยหิน หรือบางทีซักแล้วแต่คนที่ไปสัมผัสแร่ใยหินก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเคยสัมผัสแร่ใยหินไปแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เราวินิจฉัยมันไม่ได้ นี่น่าตกใจไหมครับ แล้วนอกเหนือจากโรคนี้เนี่ยการที่แร่ใยหินมันสะสมตามทั่วตัวเยื่อหุ้มปอดนานๆ มันก็จะทำให้เยื่อหุ้มปอดของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นแคลเซียมมาเกาะมันนะครับ เราเรียกภาษาอังกฤษว่า pleural plaque นะครับ โดยบริเวณที่จะมีไอ้ตัวเนี่ยไปสะสมเป็นแคลเซียมแล้วเราถ่ายเอ็กซเรย์มาอาจจะเห็นเป็นสีขาวๆขาวแวบเลยนะครับ ก็คือบริเวณเยื่อหุ้มปอดที่มันติดอยู่กับกระบังลม ก็คือด้านล่างของปอดเรานั่นเอง แล้วก็อาจจะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง โดยมันมักจะอยู่บริเวณซี่โครงซี่ที่6ถึง9นะครับ อาจจะเป็นด้านหลังเป็นหลักนะครับ เราก็เห็นมันเป็นรอยคล้ายๆใบไม้นะฮะได้นะครับ เป็นแฉกๆนะ พวกนี้เอ็กซเรย์สามารถเห็นได้ หรือบางครั้งการทำ CT scan สามารถเห็นได้นะฮะ ถ้ามันเป็นมากกว่านั้นมันเป็นทั้งอันเลย เยื่อหุ้มปอดทั้งปอดเนี่ยหนาขึ้นนะครับ โดยเฉพาะมันจะหนาบริเวณด้านล่างของปอดนะครับ ที่เป็นมุมระหว่างตัวเยื่อหุ้มปอดที่ลงมาจากข้างบนนะครับ แล้วก็เยื่อหุ้มปอดที่มันหุ้มตรงบริเวณกระบังลม เราจะเรียกมุมตรงนี้ว่า costophrenic angle ซึ่งจะมีการหนาตัวขึ้นนะนี่เป็นลักษณะพิเศษของตัวผลจากแร่ใยหินต่อปอดนะครับ ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ มันยังสามารถทำให้เป็นมะเร็งเยื่อหุ้มปอดที่เราเรียกว่า malignant นะครับ ตรงนี้ malignant mesothelioma มะเร็งเยื่อหุ้มปอดชนิดนี้เนี่ยนะครับ เป็นมะเร็งที่ร้ายแรงมาก คนไข้มักจะมาด้วยอาการเจ็บมากๆเวลาหายใจเข้าไปนะครับ และที่สำคัญคืออัตราการตายมันสูงมาก ไม่ว่าท่านจะรักษายังไงโอกาสตายสูงมากๆ สูงแค่ไหน เอาเป็นว่าถ้าวินิจฉัยแล้วเนี่ย คือผ่านไป 6 เดือนเนี่ย ประมาณสักครึ่งหนึ่งของเราเสียชีวิตละ ปีหนึ่งเนี่ย จะเหลือแค่ประมาณ 30% ที่ยังรอดชีวิตอยู่ ผ่านไป 5 ปี เหลืออยู่แค่ 5%เท่านั้นเองนะครับ ที่ยังรอดชีวิตอยู่ มันอันตรายมากขนาดนั้น แล้วโดยเฉพาะคนที่สูบบุหรี่นะครับ มันถ้าสูบบุหรี่แล้วบวกกับการได้สัมผัสแร่ใยหิน โอกาสเกิดมะเร็งปอดของเราสูงมากๆเลย ก็ไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับที่เป็นปัญหา มันยังทำให้เป็นปัญหาต่อตัวเนื้อปอดด้วยนะครับ เราจะเรียกมันว่า asbestosis นะครับ โดยจะทำให้เกิดพังผืดตามส่วนต่างๆของปอด แล้วก็แยกไม่ได้จากโรคพังผืดปอดชนิดอื่นๆ จะแยกได้ก็ต้องเอาชิ้นเนื้อปอดเนี่ยตัดออกมา แล้วเอาไปตรวจว่ามันมีแร่ใยหินอยู่ในตัวเนื้อปอดหรือเปล่า เท่านั้นถึงสามารถบอกได้ว่าเป็นจากโรคนี้นะครับ อาจจะมีข้อยกเว้นว่าถ้าเราไปเจอพังผืดปอดร่วมกับ pleural plaque ที่เป็นปอดไอตัวเยื่อหุ้มปอดของเราเนี่ยมันมีพังผืดไปเกาะ แล้วก็มีแคลเซียมไปเกาะเป็นขาวๆอาจจะพอบอกได้ว่าเกิดจากภาวะนี้นะครับ นี่คือสิ่งหลักๆที่เกิดขึ้นนะครับจากการสัมผัสแร่ใยหิน แต่ครับมันไม่จบแค่นั้น นอกเหนือจากมะเร็งเหล่านี้แล้วเนี่ยมันยังทำให้เกิดมะเร็งกล่องเสียง มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะ รวมไปจนถึงมะเร็งรังไข่ และในบางกรณีคือมะเร็งอัณฑะด้วยซ้ำไป อันเนี้ยมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมถึงเจอได้หลากหลายบริเวณ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ มันไม่สามารถตรวจสอบได้ในระยะแรก ไม่สามารถรักษาได้ในระยะแรก เพราะว่ามันตรวจสอบไม่ได้ แล้วที่สำคัญก็คือมันใช้เวลาเป็น 10 ปีกว่าจะเกิดไอ้โรคพวกนี้ที่ผมว่าไปทั้งหมด ใช้เวลาเป็น 10 ปีนับตั้งแต่การสัมผัสครั้งแรกนะครับ แล้วหลายๆคนก็จะสัมผัสซ้ำโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันอันตรายมากขนาดนี้เนี่ย เราทำอะไรกับมันได้บ้าง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าท่านไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในอาคารบ้านเรือนเก่าๆ มีโอกาสที่จะสัมผัสกับแร่ใยหินหรือ Asbestos มากเลยทีเดียว ดังนั้นการรื้อถอนอาคารเหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่เรียนรู้วิธีในการกำจัดแร่ใยหินออกไป ถ้าเกิดอาคารบ้านเรือนอะไรมันที่มันสร้างมาโน่น 40-50 ปีแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันมีแร่ใยหินปนอยู่ในนั้นด้วย เราอาจจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็กำจัดทิ้งซะนะครับ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับผ้าเบรกผ้าคลัตช์หรือในโรงงานผลิตรถยนต์ โรงงานผลิตไฟฟ้านะครับ หรืออู่ต่อเรือท่าเรือต่างๆ มีโอกาสที่จะได้รับสัมผัสตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว สี่แยกอย่างที่ผมบอกไปผ้าเบรกผ้าคลัตช์แน่นอนมันมีการใช้มีการเบรกเยอะๆ ในบริเวณที่อยู่ใกล้ๆสี่แยก นอกเหนือไปจาก PM 2.5 ไอ้นี่แหละครับที่จะฟุ้งอยู่ในอากาศของเราทำให้เราหายใจเข้าไปแล้วก็เกิดปัญหาโดยที่เราอาจจะไม่ทันได้รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเราสัมผัสเข้าไปแล้วนะครับ พวกเนี้ย เราอาจจะต้องใส่หน้ากากที่ดีๆในการป้องกัน แต่มันก็ป้องกันได้ไม่มากหรอกครับ เพราะว่ามันสามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้ เนื่องจากว่าเส้นใยของมันเล็กมากๆเลย เดี๋ยวนี้ประเทศไทยของเรารวมทั้งประเทศทั่วโลกนะครับ มีการพยายามจะลดการใช้แร่ใยหิน ลดการผลิตแร่ใยหิน แล้วใช้วัสดุต่างๆที่มาทดแทนมันได้ ยกตัวอย่างเช่น ตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ของเซลลูโลส หรือโพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะครับ โพลีเอทิลีน หรือว่าสายใยตัวอื่น เส้นใยตัวอื่นนะครับ มาทดแทนตัวนี้ เราก็ต้องมีการรณรงค์ให้ชัดเจนนะฮะ วัสดุก่อสร้างต่างๆนะพยายามใช้ตัวอื่นที่เป็นสารทดแทน ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเจอไอ้แร่ใยหินเนี่ยปนอยู่กับสิ่งแวดล้อมทำให้เราสัมผัสมันอยู่เรื่อยๆ การไปตรวจร่างกายประจำปี ถึงแม้ว่ามันจะตรวจไม่เจอในระยะแรก แต่อย่างไรก็ตามการที่เราตรวจประจำปีโดยเฉพาะตรวจปอดเนี่ยนะครับ หรือใครมีอะไรที่มันรู้สึกว่าร่างกายผิดปกติหายใจแล้วเหนื่อยแล้วมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยควรจะต้องไปตรวจนะครับ บางทีเราอาจจะเจอ ถ้าเราเจอเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี โดยคอยคิดเลยนะครับว่าเรามีโอกาสสัมผัสกับแร่ใยหินหรือ Asbestos จากไหนบ้างนะครับ ตามแหล่งต่างๆที่เมื่อกี้ผมพูดไป ความรู้คืออาวุธที่สำคัญที่สุดนะครับ เราต้องรู้ว่ามันมาจากไหน เราถึงจะเลี่ยงมันได้ ถ้าเราตรวจแล้วจะเจอ เช่น เจอเยื่อหุ้มปอดหนาแล้วมีแคลเซียมไปเกาะเนี่ยนะครับ เราต้องไปรีบดูเลยว่า เรามีโอกาสสัมผัสมาจากไหนบ้าง แล้วเลี่ยงมันไปให้หมดนะครับ ในระดับนโยบายของประเทศเนี่ยผมก็อยากจะให้มีการแบนสารตัวเนี้ยอย่างชัดเจนนะฮะแล้วให้ทุกๆคนมีความเข้าใจและรู้ว่าอันตรายของแร่ใยหินเนี่ยมันมากมายขนาดไหน เพราะว่าถ้ามันเกิดโรคพวกนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันแก้ไม่ได้ แล้วยังมีโรคอีกมากมาย ซึ่งมันเกิดจากภาวะนี้ เช่นทำให้ปอดของเรามันแฟบแต่เป็นแฟบเป็นกลมๆ เราเรียกมันว่า round atelectasis นะครับถ้าเราเกิดภาวะ asbestosis คือมีพังผืดเกาะในปอด ก็จะทำให้เราเสี่ยงเป็นมะเร็งปอด ชนิดที่เกิดจากสารแร่ใยหินหรือ asbestos มีปัญหาต่างๆ ตามมามากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีความรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของแร่ใยหิน แล้วก็เผยแพร่เรื่องนี้ให้ทราบกันทั่วหน้า เราจะได้ช่วยกันเฝ้าระวังว่ามีบริเวณไหนบ้างที่เรามีโอกาสสัมผัส ก็ต้องรีบกำจัดทิ้งซะนะฮะแล้วใช้วัสดุก่อสร้างต่างๆ ที่มันปราศจากแร่ใยหินเอามาทดแทน ดังนั้นโดยสรุปแร่ใยหินเนี่ยมันเป็นแร่ที่มีความทนทานสูงมากๆ เอามาสร้างในสิ่งก่อสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องชนิดต่างๆนะครับ ปูนซีเมนต์นะสารที่เอาไว้กันไฟต่างๆ ฉนวนกันไฟชุดกันไฟผ้าเบรกผ้าคลัตช์หม้อน้ำต่างๆ พวกนี้ทำให้เรามีโอกาสสัมผัสได้ แร่ใยหินเนี่ยมันเป็นเล็กมากๆ มันเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้ง่ายทำให้เกิดโรคเยื่อหุ้มปอดที่ผิดปกติ ปอดมันแฟบไปเป็นแบบกลมๆ หรือที่เรียกว่า round atelectasis นะครับ เป็นพังผืดของปอดที่เราเรียกว่า asbestosis เกิดมะเร็งเยื่อหุ้มปอด มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกล่องเสียง มะเร็งกระเพาะ มะเร็งรังไข่ มะเร็งปอด โดยที่ระยะแรกไม่มีอาการตรวจสอบไม่ได้ กว่าจะเกิดโรคขึ้นมาจริงๆ ใช้เวลาเป็น 10 ปีนะครับ เราต้องรู้ว่ามันอยู่ตามแหล่งที่ไหนบ้าง แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง ทางระดับประเทศก็ต้องพยายามทำให้คนของเราเนี่ยรู้จักว่าแร่นี้มันอันตรายยังไง อยู่ตรงไหนบ้าง แล้วพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยสนับสนุนการใช้วัสดุก่อสร้างที่เอามาทดแทนตัวแร่ใยหินให้มากที่สุดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ แล้วตอนนี้คาดว่าหลายๆคนน่าจะต้องพยายามดูว่าตัวเองมีโอกาสสัมผัสแร่ใยหินจากไหนบ้าง แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงมันกำจัดมันออกจากชีวิตให้มากที่สุดนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ